ครับสวัสดีครับช่างดล Master Car ครับวันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ Ford Ranger เครื่องดีเซล 2.2 รหัสเกียร์ 6R80 มีอาการกระตุกกระชากนะครับเอาอาการที่พบบ่อยก่อนดีกว่านะครับช่วงนี้นะครับรถ Ford Ranger เนี่ยเข้ามาดูแลที่ศูนย์ซ่อมธนดลของช่างดลค่อนข้างเยอะอาการที่พบบ่อยนะครับในเกียร์ automatic 6 speed รหัส 6R80 ใน Ford Ranger นะครับเครื่อง 2.2 นะครับที่พบปัญหามีอาการกระตุกกระชาก รอบสูงตัวไม่ไปอืดไม่มีแรง นะครับบางทีเกียร์หาย ขับอยู่นะครับรอบสูงฮะเกียร์หายไปเลย3มา4เกียร์4ไม่มีนะครับเจอบ่อยนะครับเคสนี้แต่ที่พบมากที่สุดคืออาการกระตุกกระชาก นะครับสาเหตุที่พบส่วนใหญ่นะครับ valve body สมองเกียร์ ผ้าคลัตช์บางสึกหรอเสื่อมสภาพระบบเฟืองภายในเกียร์สึกหรอชำรุดเสียหาย แนวทางการซ่อมนะครับล้าง valve body ตรวจสอบความสึกหรอในชุดเข็มเปิดปิดทางเดินน้ำมัน solenoid เกียร์ทุกจุด เปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์ O-ring seal ring ต่างๆที่เป็นปีกกว่า100 ชิ้นนะครับที่มีอยู่ภายในเกียร์ทั้งหมด ผ่า TC เปลี่ยนชุด lockup คลัตช์ภายใน ติดตั้ง TOC ครับแยก oil เกียร์ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เคสนี้นะครับ Complete Overhaul ในเกียร์ 6R80 รับประกัน 3 ปีเฉพาะที่ศูนย์ซ่อมธนดลเท่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า หัวใจสำคัญไม่ใช่การซ่อม หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับถ้าท่าน ต้องการจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามสเปคคู่มือกำหนดนะครับ ที่เกือบ 200,000 กิโลนั้นโอกาสที่เกียร์ automatic ของท่าน จะได้รับความเสียหายนั้นมีสูง เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่หมด warranty ศูนย์แล้วนะครับสามารถดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้ 2 วิธีด้วยกันใน Ford Ranger 6R80 รุ่นนี้นะครับวิธี1ครับเปิดอ่างเกียร์ เปลี่ยนกองเกียร์ พร้อมกับน้ำมันเกียร์ automatic นี่คือวิธีแรกนะครับในการดูแลระบบเกียร์ วิธีที่2ครับเปิดอ่างเกียร์เปลี่ยนกองเกียร์พร้อม flush and fill เกียร์เต็มระบบ นะครับจะเอาน้ำมันเกียร์ใน torque converter ออกมาด้วยนะครับถ้าเปิดอ่างธรรมดาเนี่ยน้ำมันเกียร์ใน torque จะไม่สามารถออกมาได้นะครับนี่คือการดูแลรถในตระกูล Ford ทำได้เพียงแค่ 2 วิธีเท่านั้นเฉพาะเกียร์ Ford รุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่ทำได้ 2 วิธีผู้ที่ใช้รถในตระกูล Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford หรือ Mazda ในรหัสเกียร์ 6R80 6 Speed อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแล ระบบน้ำมันเกียร์ให้ดีให้สะอาด จะช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์ automatic อย่าปล่อยให้รถของคุณได้รับความเสียหายแบบนี้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแพง ฝากไว้ด้วยนะครับธนดลออโต้เซอร์วิสลาดประเขาซอย 52 ซ่อมจบปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการ และมีคลิปดีๆมากมายครับ ในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car นะครับ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดติดตามครับ ในเพจ Facebook ช่างดล Master Car ทุกวันพฤหัสมีไลฟ์สดนะครับ เวลา 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งโทรสายสดถามตอบปัญหารถยนต์กับช่างดล Master Car ได้เลยนะครับ รายการ Master Car เป็นรายการรถยนต์ครับที่ออกมาช่วยเหลือสังคมอีกรายการหนึ่งใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่นมีปัญหารถยนต์โทรสายสดปรึกษาช่างดลได้เลย อย่าลืมติดตามนะครับ